ผลโหวตเปลี่ยน ไรอัล คะแนนนำจ่อรับรางวัลนี้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้ผมจะขอพาทุกคนมาถอดรหัสปรากฏการณ์ล่าสุดในวงการลูกทุ่ง ที่ทำให้แฟนเพลงทั้งประเทศ ต้องหยุดเลื่อนหน้าจอ เพราะผลโหวต Thailand Top Vote สุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี เกิดการพลิกอันดับแบบไม่ทันตั้งตัว ไรอัลกาจบัณฑิต ทะยานขึ้นสู่ตำแหน่งอันดับหนึ่งอย่างเต็มตัว ขณะที่น้องต้นข้าวสุปรียา ถูกดันลงมาเป็นอันดับสองอย่างน่าตกใจ แต่เบื้องหลังทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันไม่ได้มีแค่เรื่องคะแนนเท่านั้น ยังมีแรงกระเพื่อมจากหลายทิศ ไม่ว่าจะเป็นพลังของแฟนคลับ การเคลื่อนไหวของสังคม และเป้าหมายสำคัญที่ศิลปินแต่ละคนกำลังมุ่งไป ก่อนจะเข้าประเด็นโหวต เดี๋ยวเราต้องไปอัปเดตคิวงานวันนี้ของน้องต้นข้าวกันก่อน เพราะมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นพร้อมกันในวันเดียว คิวงานวันนี้ของน้องต้นข้าว วันนี้น้องต้นข้าวมีงานโชว์สำคัญ ที่จะเปิดตัวในรูปแบบใหม่ ของการแสดงแบบเต็มวง ภายใต้ชื่อสุปริยาแบนด์ เป็นการจับมือกับคารามายแบนด์ วงดนตรีคุณภาพจากจังหวัดกาญจนบุรี ที่จะร่วมออกแบบโชว์ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นในทุกงาน ตั้งแต่ดนตรีสดเต็มวง จนถึงการเรียบเรียงโชว์ที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม วันนี้งานแรก เริ่มต้นที่งานเทศกาลกินปลากินเห็ดอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในเวลาสองทุ่มสิบห้านาที ณ ที่ว่าการอำเภอ เป็นโชว์ที่หลายคนจับตามอง เพราะถือเป็นการเปิดตัวเต็มรูปแบบครั้งแรกของสุปริยาแบนด์ที่จะสร้างสีสันใหม่ให้แฟนเพลงได้ชมกันแบบสดๆ เปิดประเด็นโหวต Thailand Top Vote ล่าสุด หลังจากอัปเดตคิวงานแล้ว เรามาดูประเด็นร้อนที่สุดตอนนี้ นั่นคือคะแนนโหวต Thailand Top Vote สาขาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ผลคะแนนล่าสุดก่อนเที่ยงวัน หนึ่ง ธันวาคม สองพันหกร้อยหกสิบแปด อันดับเป็นดังนี้ หนึ่ง ไรอัลกาจบัณฑิต ซี หนึ่ง สอง ต้นข้าวสุปริยา ซี ห้า สาม เมธิชา ซี สี่ สี่ ก้านตองทุ่งเงิน ซี สอง ห้า นันอนันต์ ซี สาม การที่คะแนนเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดทำให้คนจำนวนมากสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ เพราะช่วงก่อนหน้า ต้นข้าวยืนอยู่ตำแหน่งอย่างมั่นคง แต่ล่าสุดกลับถูกเบียดลงมาทำไมต้นข้าวหลุดอันดับสอง ต้องบอกแบบตรงไปตรงมาว่า นี่ไม่ใช่เพราะพลังของแฟนคลับต้นข้าวน้อยลง แต่เป็นเพราะฐานแฟนคลับของน้องกระจายแรง ไปยังอีกหนึ่งสนามใหญ่ นั่นคือโหวตรางวัลไทยรัฐอวอร์ด ช่วงหลายวันมานี้ แฟนคลับของน้องต้นข้าวเกือบทั่วประเทศ รวมทั้งแฟนคลับจากต่างประเทศ ทุ่มแรงโหวตมหาศาลกับรางวัลไทยรัฐ จนพาน้องขึ้นสู่กลุ่มเบอร์หนึ่งของประเทศในระบบโหวตนั้น เมื่อฐานพลังงาน ถูกแบ่งไปโฟกัสรางวัลไทยรัฐอย่างหนัก ตัวเลขคะแนนของ Thailand Top Vote จึงไม่พุ่งขึ้นเท่าที่ควร และเมื่อผสมกับแรงโหวตของฝั่งไรอันที่ยังโอบหนุนกันแน่นหนา เลยทำให้คะแนนของไรอันแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในวันนี้ พูดให้ชัดก็คือ ไม่ใช่ต้นข้าวแผ่ว แต่เป็น เอฟ ซี เลือกวางหมากไปอีกสนามหนึ่ง ตรงนี้คือความน่าสนใจของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการลูกทุ่งยุคใหม่ ปรากฏว่าในวันที่คะแนนกำลังพลิก น้องต้นข้าว กลับอยู่ระหว่างการเตรียมโชว์รูปแบบใหม่ ที่มีความสำคัญกับการสร้างลุคและภาพลักษณ์ระยะยาว ถือเป็นจังหวะที่ท้าทายทั้งเรื่องผลงานบนเวที และการแข่งขันในโลกออนไลน์ที่กำลังเดือดพร้อมกัน นี่คือช่วงที่ศิลปินทุกคนต้องจัดการหลายด้านไปพร้อมกันระหว่างงานโชว์ การพัฒนาตนเอง และการรักษากำลังใจแฟนคลับในทุกสนามแข่งขัน และท้ายที่สุดเราต้องพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ นั่นคือยอดบริจาค กาญจนาทานน้ำใจ บรรเทาอุทกภัยภาคใต้ว่าได้ยอดรวมกว่า สองล้านหนึ่งแสนกว่าบาท ยอดนี้มาจากแรงศรัทธาของแฟนคลับน้องต้นข้าวทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งคนทั่วไปที่ร่วมส่งต่อความห่วงใยไปยังพี่น้องชาวใต้ ที่กำลังประสบอุทกภัย งานนี้เป็นโครงการใหญ่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ คุณครูนิว และครอบครัวของน้องต้นข้าว ร่วมกันขับเคลื่อน และกำลังจะปิดรับบริจาคในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่า ศิลปินตัวเล็กๆ คนหนึ่ง สามารถเป็นพลังของสังคมได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นคะแนนโหวต การแข่งขัน หรือดราม่าต่างๆ สิ่งที่เห็นชัดที่สุดคือ พลังของผู้คนที่อยู่เบื้องหลังศิลปินแต่ละคน ทั้งไรอัน ต้นข้าว เม ก้านตอง นัน อนันต์ ต่างมีแฟนคลับที่เหนียวแน่น และพร้อมสนับสนุนในทุกสถานการณ์ วันนี้อาจเป็นวันของไรอัน พรุ่งนี้อาจเป็นวันของต้นข้าว แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ ความรักจากแฟนเพลงยังเพิ่มขึ้นทุกวัน วิเคราะห์ ผลโหวตนี้จากผัวอีซ้อให้ความคิดเห็นว่า เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์คะแนนล่าสุด จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงอันดับของต้นข้าวใน Thailand Top Vote ครั้งนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฐานแฟนคลับอ่อนแรงลง แต่เกิดจากปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างที่เกิดพร้อมกัน ซึ่งทำให้คะแนนผันผวนอย่างรุนแรง ดังนี้ หนึ่ง แฟนคลับของต้นข้าวกระจายแรงโหวตไปยังไทยรัฐอวอร์ด ช่วงไม่กี่วันมานี้ ฐานแฟนคลับของน้องต้นข้าวทุ่มทรัพยากรและแรงโหวตอย่างหนัก ไปยังไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด เนื่องจากโหวตนั้นปิดลงเร็วกว่า และมีการแข่งขันที่เข้มข้นมากกว่าทำให้แฟนคลับหลายกลุ่ม แบ่งพลังงานผู้โหวตและงบประมาณไปให้ไทยรัฐอวอร์ดก่อน ส่งผลให้คะแนนของต้นข้าวใน Thailand Top Vote ขยับช้ากว่าคู่แข่ง
สอง กระแสพลังโหวตของไรอัลที่กลับมาปะทุแบบก้าวกระโดด ในฝั่งของไรอัล นอกจากฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นอยู่แล้ว ยังมีปัจจัยสำคัญคือ การปล่อยแคมเปญระดมโหวตใหญ่จากกลุ่มพลังหลัก ทำให้โหวตขยับแบบก้าวกระโดดภายในเวลาไม่นาน ลักษณะการโหวตแบบรวมพลังนี้ทำให้คะแนนไรอัลพุ่งข้างจนกลายเป็นผู้นำชัดเจนในตอนนี้ สาม. การเปิดตัวโชว์รูปแบบใหม่ สุปริยาแบนด์ทำให้คนดูติดตามด้านงานโชว์มากกว่าด้านคะแนน การประกาศเปิดตัวสุปริยาแบนด์ที่จะเรื่องวันหนึ่งธันวาคมนี้ทำให้ความสนใจของแฟนคลับจำนวนมาก ไปโฟกัสที่งานโชว์ รูปแบบการแสดงใหม่ ตารางงาน และการเตรียมตัวของน้องต้นข้าว จนบางส่วนอาจลดความถี่ในการโหวตแบบวันต่อวันลงโดยไม่รู้ตัว สี่. คะแนนของ Thailand Top Vote เน้นปริมาณจำนวนครั้งต่อวัน การโหวต Thailand Top Vote อาศัยจำนวนครั้งและความถี่ต่อวันมากกว่าเงินหรือพลังสนับสนุนแบบรวดเดียว แฟนคลับจำนวนมากจึงอาจกำลังยุ่งอยู่กับการเดินสายงาน บริจาคช่วยน้ำท่วม หรือรอคิวงานโชว์ของต้นข้าวทำให้รอบคะแนนบางช่วงมีช่องว่าง จนคู่แข่งขยับขึ้นไปได้ บทสรุปวิเคราะห์ การที่ต้นข้าวหลุดจากอันดับสองไม่ได้หมายความว่าฐานแฟนคลับอ่อนแรงลง แต่คือผลลัพธ์จากสถานการณ์หลายอย่างชนกัน แคมเปญใหญ่ของไทยรัฐ งานโชว์ใหม่ งานบุญ และการเปลี่ยนแปลงฝั่งคู่แข่ง และจุดสำคัญคือ ต้นข้าวยังคงเป็นตัวเต็งอันดับต้นๆอยู่ดี หากแฟนคลับกลับมาโฟกัส Thailand Top Vote อย่างจริงจัง คะแนนสามารถไล่ทันได้ทุกเมื่อเพราะฐานผู้สนับสนุนเข้มแข็งมาก แล้วเกมครั้งนี้ ใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลใหญ่ใน Thailand Top Vote หรือใครจะชนะไทยรัฐอวอร์ด เราจะติดตามไปพร้อมกันในทุกก้าวของพวกเขา